You say that I'm psychotic, but then you like it like
สวัสดีทุกคน นี่คือเราเองกับกระเป๋าอีลุงตุงนัง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามาเชียงใหม่ มาทำอะไร มายังไง เดินทางยังไง มาคนเดียวหรือเปล่า มาทำงานอะไร หรือใช้ชีวิตยังไง เดี๋ยววันนี้มีคำตอบค่ะ
ตอนนี้ก็วันที่สอง มีรถด้วย <laughs> วันที่สองของการอยู่เชียงใหม่ แล้วเราก็เช็คเอาท์ออกแล้ว แล้วเราก็จะไปสมัครงานกัน
และนี่คือวิถีชะนีที่เดินทางคนเดียว <laughs> เชื่อว่าทุกคนต้องเป็นแบบนี้ อ่ะ ดู มันจะเดินไปไหนก่อน อ่ะ เดินกลับ <laughs> ก็นั่นแหละ ตามที่เห็น แล้วก็มีขาตั้งกล้อง แล้วก็กระเป๋า สอง หนึ่ง สอง สาม ใบ แล้วก็เสื้อผ้าอีกไม่กี่ตัว รองเท้าแค่หนึ่งคู่ ไปค่ะ
ในสถานีตำรวจช้างเผือก
อ๋อไปครับภูธรช้างเผือกไปนู่นมันห้าสิบบาทอะพี่ไปมันไม่มีคนไปด้วยอะครับ
ถึงช้างเผือกค่ะเดี๋ยวกลับมานะคะ นี่แถวนี้มีตู้ เอ ที เอ็ม ไหม
เอ ที เอ็ม อยู่หน้าเซเว่นด้วยครับ
เซเว่นอ๋อห้าสิบบาท ถูกไหมอ่ะ
นะครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปกดตังค์ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ขึ้นรถ
Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm
จริงๆแล้วไปลงสถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่มันก็ยังไม่ถึงนะ เพราะว่าเหมือนร้านจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่ แต่ด้วยความที่ถ้าเกิดว่าไปแก๊ปเราก็จะแบบไปถึงที่หมายเลย มันไม่ตื่นเต้นไง เราก็เลยแบบเออนั่งรถแดงไปดีกว่า นี่บรรยากาศ กินลมชมวิวไป
You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little.
เราต้องเดิน เดินวนกลับไป เพราะว่า นี่ข้างหลังวิวสวยมาก นู่น เดี๋ยวเราต้องเดินวนกลับไป ทางที่เรามาตรงนู้น เพราะว่าน่าจะ น่าจะขับผ่านมา ข้างหลังวิวสวยมาก เห็นภูเขาด้วย ดีจังนู่น เห็นไหม โอเค เดินกัน ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการตามหาร้านอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นั่งรถสองแถวมารถแดงใช่ปะ แล้วทีเนี้ยใน จี พี เอส อ่ะ มันขับผ่าน เราก็เลยต้องเดิน เดินวนกลับไป ในการแบกกระเป๋าหนักๆ เยอะๆ everything everything ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> ทำไมชอบความลำบากขนาดนี้เนี่ย ทำไมไม่บุ๊กแก๊ปทำไมต้องเดิน จี พี เอส มันบอกทางผิดอ่ะ แล้วต้องเดินย้อนกลับไปตรงสถานีตำรวจที่เดินผ่านมา สงสัยต้องบุ๊กแก๊ปแล้วแหละไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราจะ เป็นลมไปซะก่อน ค่ะผู้เดินทั้งวัน ไปค่ะ เดินค่ะ ขอนั่งพักก่อน เหนื่อย ต้องเดินไปนู่น ถึงแล้วเจ้า ถึงร้านแล้วนี่ไง
It's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had. I know that it's a gamble to put your heart in my hands. But if you give me just a little
ฮัลโหลทุกคน นี่ก็จะเป็นการเดินทางครั้งที่สองของเรา หลังจากที่ เรามาถึงร้าน แล้วก็ทำงานประมาณ สี่ห้า วัน แล้วก็ได้งานใหม่ตอนนี้กำลังจะไปที่จังหวัดลำพูนนะจ๊ะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยว ยังไงก็ ติดตามต่อไป ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป
You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little
ตอนนี้อยู่ ตลาดนิมมาน เพราะว่า โทรมา สอบถามงานกับที่นี่ไว้ เขาก็เลยบอกว่าให้มาสมัครที่ร้านเลย เป็นร้านขายเสื้อผ้า ก็เลยว่าจะลองมาดูว่าเป็นยังไง ถ้าโอเคก็จะไม่ไปลำพูน แต่ถ้าไม่โอเค ก็จะไปลำพูน <laughs> แต่ว่าร้านอยู่ไหนวะ <laughs> จำไม่ได้ เพราะว่ามาตอนกลางคืน มาวันนั้นมาตอนกลางคืนแล้วแบบ คนเยอะ แล้วก็ไม่ใช่คนเยอะแบบมันของเยอะอะ มันจำไม่ได้
You say I'm a little odd. I love to make a
โอเค ตอนนี้คือได้งานแล้ว ทุกคน ก็คืออีกสองวันเริ่มงาน แล้วก็วันนี้เราก็ฟรี ไม่รู้จะไปไหน ตอนนี้นั่งรอแก๊ปโอ๊ย หาที่ หาที่ไป เดี๋ยววันนี้ต้อง มีที่สิงสถิตก่อน
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh.
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่เชียงใหม่เป็นเวลา หกวัน เจ็ดวันน่าจะนะ เออ ตอนนี้เราจะมาบอกข่าวดีก็คือเราได้งานแล้ว โอเค ได้งานแล้วหนึ่ง แล้วก็ ที่พักก็ได้แล้วก็คือที่นี่แหละ เพราะว่าเราตั้งใจว่าจะอยู่ที่นี่ เออ หนึ่งคือถูก สองคือแบบ ดีอะเงียบดี เป็นส่วนตัวไม่ไม่ได้อะไรมากมาย เออ นั่นแหละ แต่ก็เป็นแบบว่าที่พักแบบห้องรวมนะ สะอาดดีด้วย เออ นั่นแหละ ทีนี้ก็เหลือ ส่งรถ ส่งรถจากร้อยเอ็ด รถอีแดงเราอะเออ ส่งรถจากร้อยเอ็ดมาใช้ที่นี่ ทุกอย่างก็โอเค everything จริงกับเบลก็จะเรียบร้อย ต่อไปก็คือ เป็นการใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่โดยถาวร หรือเปล่า โอเค จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวค่อยติดตาม เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะ โอเค โอเค บ๊ายบาย
I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh. Light bulb goes off in your head.
หลังจากที่เราสมัครงานร้านขายเสื้อผ้า แล้วก็ไปทดลองงาน เจ็ด วัน ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เออ งานตรงนี้มันแบบใช้เวลาในการทำงานยาวเกินไป มันไม่มีเวลาทำอย่างอื่น เราก็เลยสมัครงานอย่างอื่นไปแบบหลายอย่างมากอะ แบบไปสมัครโรงแรม ไปสมัครนู่นนี่นั่นที่เขามีประกาศรับอะนะ เสร็จแล้วเราก็เลยได้งานที่หนึ่ง ตอนนี้ก็คือใช้เวลาอยู่ที่นี่ สอง เดือน และวันนี้ความโชคดีของเราก็คือที่ทำงานใหม่ให้ที่พักฟรี เราก็เลยได้ย้ายออกจากโฮสเทลจ้า ตอนนี้ก็กำลังเก็บของแล้วก็เตรียมย้ายออก และที่สำคัญนะจ๊ะ ได้เพื่อนใหม่ด้วยหนึ่งคน จ้าดาม นี่ไง
Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love.